สวัสดีจ้า ป้ายังไม่ได้นอนเลย ป้าเพิ่งเช็ดตัวให้คุณป๋าเสร็จ ก็มาจับโทรศัพท์อีกแล้ว ป้าหัดทำเด้อค่ะ YouTube ป้ายังไม่เป็นเท่าไหร่ ป้าหัดทำ ป้าทำเอง ป้าหัดเอง สองวันสองคืน ไม่ได้หลับได้นอน ไม่มีคนสอน ไม่มีใครสอนเลยจ้ะ อยู่กับคุณป๋า แกก็อยู่ของแก เราก็อยู่ของเราเราก็หัดทำเอาเองค่ะ ทำสองวันสองคืนนอนรับก็ตื่นมาทำอยู่นั่นน่ะ นึกขำตัวเอง แต่ค่อยๆทำไปจ้ะ เอาไว้เวลาไปอยู่บ้านสวน เวลาไปอยู่ที่โคราชเราก็จะเอาไว้เป็น เป็นโรงขายของนะจ๊ะ ที่บ้านน่ะ มีสวนมะขามเทศหวาน แล้วก็มีบ่อปลา อาจจะทำปลาแปรรูป ปลานิลปลาร้า ปลานิลแดดเดียวสองแดดสามแดด หรือจะเป็นเป็ดไก่ ลูกไก่ลูกเป็ดจ้า